เป็นอะไร เออเป็นอะไรขู่อะไร ขู่อะไร อ้าวขู่อะไรเธอขู่อะไร อ้าว ไปแล้ว ว่างว่างว่าง ว่างว่างว่าง อ้าว
อุ้ยอุ้ย กัดขาจน
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อ้าว โมโหแล้วฉันโมโหแล้ว กุย กุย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  กุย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  หนูทำไมดุจังเลยคะว้าย ไอตัวขาวดุจัง ไอตัวขาวดุจัง เฮ้ยเฮ้ย หน้าตาน่ารักแต่ใจโหดนะ ฉันลุกไม่ได้ฉันหนักพุงฉันจะไปหาแม่แม่คะแม่คะหนูหิวนมแล้วแม่ไม่สนใจหนูเลย หนูจะกินหญ้าแล้ว หนูจะกินหญ้าแล้วหนูไม่สนใจอะไรแล้ว หนูลุกไม่ได้หนูอ้วน หนูพุงใหญ่ หนูดุ หนูดุมากเลย หนูดุมากแต่หนูน่ารักนะ น่ารักมากเลย หนูจะเล่น หนูจะดุ
เพื่อถอดสลอบตาผม โลโลโก อุ้ยอุ้ย
กินตีนแม่ไหมหนูไปกินตีนแม่ไหม อย่าไปกินตีนแม่สิ เฮ้ย อ้าว ไปเลียตีนแม่ทำไมเนาะ เลียตีนแม่ทำไมอะคะ อร่อยไหม กินตีนอะอร่อยไหม <laughs>